สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ้าเนาะ มื้อนี้สิพาไปซื้อผลไม้เด้อจ้าเด้อ ผลไม้ตามฤดูกาลหน้าร้อนของฝรั่งเศสนะจ้าเนาะ ซึ่งมีทั้งนำเข้าจากต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ ประเทศใกล้เคียงจั่งสเปนนะจ้าเนาะ มีหลายอย่างหลายแนวเลยค่ะ แล้วก็มีทั้งอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนำเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ผลไม้หลายค่ะ เบิ่งเชอรี่สวยๆ ค่ะ เชอรี่งามหลายค่ะ นะ อันนี้ก็พีชนะจ๊ะเนาะ พีชค่ะ บักพีชก็สิมีหลายสายพันธุ์เด้อจ้ะเด้อ แบบเป็นขน แบบบ่เป็นขน แบบแบน แล้วก็แบบบ่แบนนะจ๊ะเนาะ ก็แยกสายพันธุ์ออกไปเด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง งามๆ สดๆ นะจ๊ะเนาะ แล้วก็บักแตงโมแคนตาลูปหรือบักเมลอนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งงาม หน่วยละ 2 ยูโรกว่าจ้ะ
หน่วยเท่าใด
สะออนค่ะ งามหลาย เบิ่งพี่น้อง สีสดใสค่ะ งามคักค่ะ เลือกเอาผลไม้ที่บ่ทันได้สุกคักเนาะจ้ะเนาะ เอาพอเหิมๆ เพราะว่าบ่ได้กินมื้อเดียวเบิดเนาะจ้ะเนาะ เอาไปไว้กินหลายมื้อเนาะจ้ะ เลือกเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ใหม่ๆ งามๆ สดๆ นะจ๊ะเนาะ ตัดออกมาจากสวนส่งมาค่ะ กำลังกินเลยค่ะ บ่เละมาก แล้วก็บ่สุกจนเกินไปเด้อจ้ะเด้อ กำลังแซ่บ หวานหอมกรอบอร่อยเด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็ใบกะเพราฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หมากอันนี้ก็หัวหมากแรดดิชเนาะจ้ะเด้อ มีทั้งหน่วยกลมแล้วก็วงรีเนาะจ้ะเนาะ อร่อยทั้งแซ่บทั้งสองอันเลยเด้อจ้ะเด้อ มักทั้งสองอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาเฮ็ดเป็นกำ กำละ 1 ยูโรค่ะ แล้วก็อะโวกานะจ๊ะเนาะ อะโวคาโดนะจ๊ะ หน่วยบักใหญ่เลยค่ะ หน่วยละ 2 ยูโรกว่าจ้ะ หน่วยละ 2 ยูโรกว่านะจ๊ะเนาะ ก็เลือกหาซื้อได้เลยตามสะดวกนะจ๊ะเนาะ เขาก็จัดไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว ส่วนอันนี้ก็เป็นบวบนะจ๊ะเนาะ บวบฝรั่งหรือซูกินี่นะจ๊ะเด้อ สีเขียว สีเหลือง แล้วก็พริกยักษ์ สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีแดงนะจ๊ะเนาะ มีทุกสี ราคาก็สิแตกต่างกันไปนะจ๊ะเนาะ เฮาก็เลือกซื้อหาได้ตามที่เจ้าของต้องการเลยค่ะ หยิบจับได้ตามสะดวกค่ะ มักอันใดก็เลือกอันนั้นจ้ะ สีงามค่ะ รสชาติก็บ่แตกต่างค่ะ แล้วก็บักเขือยาวนะจ๊ะ บักเขือม่วงนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีพริกสีฟ้าสีแดงนำจ้ะเนาะ กิโลละ เขาบอกว่ากิโลละ 1 ยูโร 95 ว่าซั่นว่า สลัดงามหลายค่ะ สลัดหัวละ 99 สตางค์เด้อจ้ะเด้อ สดๆ นะจ๊ะ เก็บมาจากสวน ตัดมาจากสวนนะจ๊ะเนาะ ไปบัดนี้ เฮาไปเบิ่งบักเขือเทศกันเนาะจ้ะเนาะ มีแต่หน่วยงามๆ ป๊าด พี่น้อง บักเขือเทศหยังมาโพดมาโพ บักโม บักแตง พี่น้อง หน่วยใหญ่ใหญ่ สีก็งามคักจ้ะพี่น้อง สีเหลือง สีเขียว สีแหล่ มีเบิดจ้ะ เบิ่ง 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 เบิ่งค่ะพี่น้องจ๋า สะออนหลายค่ะ สะออนอยากได้พันธุ์ไปปลูกบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ เบิ่ง บักเขือเทศเหลืองค่ะ เบิ่ง เหลืองผสมแดงหน่อยๆ ค่ะ งามหลาย เบิ่งหน่วยนี่ใหญ่ค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือข่อยพุ้นเด้อจ้ะพี่น้อง บ่แม่นสิเกือบกิโลพุ้นติ พุ้นน่ะพี่น้องจ๋า มะเขือเทศแฟนตาซีว่าซั่น <laughs> เบิ่งพี่น้อง คันแม่นบายเข้าได้หวานจ่วยๆ คือสิดีเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เบิ่ง เบิ่งค่ะ มีแต่หน่วยงามๆ ค่ะ เบิ่ง เบิ่งหน่วยนี้จ้ะ หน่วยนี้เบิ่งพุ้นน่ะ ล้นฝ่ามือเลยค่ะ คิดว่าเป็นกิโลพุ้นล่ะจ้ะ หน่วยนี้เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งหน่วยใหญ่หลายค่ะ เบิ่งค่ะ โอ้ มีหลากหลายสายพันธุ์เด้อจ้ะเด้อ อันนี้ก็เขือเทศเชอรี่จ้ะ แล้วก็บักเขือเทศอันค็อกเทลนะจ๊ะเนาะ เขือเทศเชอรี่ว่าซั่นว่า เอาไว้ใส่กับตำบักหุ่งแซ่บจ้ะ เบิ่งเขาตัดมางามๆ นะจ๊ะเนาะ บ่แพงปานใดค่ะ ราคาก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะเนาะ ส่วนนี้ก็มันฝรั่งนะจ๊ะเนาะ มันฝรั่งสดๆ ขุดมาจากป่า แล้วก็มีผักหลายสิ่งหลายอย่าง บักเขือ บักพริก บักแครอท เห็ดนะจ๊ะ บักแตงกวาหน่วยใหญ่ๆ ค่ะ บักแครอท เห็ด ถั่วลันเตาค่ะ แล้วก็บรอกโคลี หมากอีหยังบุแหล่ๆ นี่จำชื่อบ่ได้จ้ะ เห็ดแชมปิญองนะจ๊ะเนาะ แชมปิญองค่ะ เห็ดแชมปิญอง บักแตง พริกยักษ์ค่ะ พริกยักษ์งามหลายจ้ะพี่น้อง สีสันฉูดฉาดจ้ะ เดี๋ยวพาเดินชมนะจ๊ะเนาะ พาเห็นหน้าคนบ่ได้ค่ะ เขาห้ามจ้ะ เบิ่งบักอัน อีหยังนี่ หมากอันแคนตาลูปนะจ๊ะ บ่แม่นหมากเมลอนนะจ๊ะเนาะ หวานดีค่ะ หมากเมลอนค่ะ เบิ่ง ก็บ่แพงค่ะ 2 ยูโรกว่าต่อหน่วยค่ะ 2 ยูโรกว่าก็หน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่ แล้วก็หมากพีชนะคะ สายพันธุ์หมากพีชนะคะเนาะ สายพันธุ์เดียวกันกับตระกูลพีชนะคะเนาะ แต่ว่าก็สิแยกกันไปว่า พันธุ์นั่นพันธุ์นี้ประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ ผลไม้หลายค่ะ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเลยค่ะ ผลไม้หน้าร้อน ส่วนนี้เชอร์รี่นะจ๊ะเนาะ เชอร์รี่ก็โลละ 5 ยูโร 95 สตางค์ค่ะ งามๆ หวานกรอบอร่อยเด้อจ้ะเด้อ ไปค่ะ ซื้อของแล้วแล้วกลับบ้าน นี่จ้ะของที่เฮาซื้อมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีหยังแหน่มาเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วราคาเท่าใดมาเบิ่งกันนี่ค่ะ บักเชอร์รี่นะจ๊ะเนาะ บักเชอร์รี่แหน่ แล้วก็บักพีชนะจ๊ะเนาะ บักพีช แล้วก็อะบริคอตจ้ะ อะบริคอตหรืออะบริโกนะจ๊ะเนาะ แล้วก็อันผักอีตู่ไทยเด้อจ้ะเด้อ ผักอีตู่ไทยไว้ถ้าไปปลูกไว้ถ้าผัดกะเพรานะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็มีสลัด สลัดหัวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ สลัดงามๆ นะจ๊ะเนาะ แล้วก็บักเมลอนนะจ๊ะ เมลอนสองหน่วย บักแตงโมแคนตาลูปนี่ล่ะจ้ะ สองหน่วย พริกยักษ์ พริกชี้ฟ้านะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยค่ะว่าราคามันเท่าใด บิลมันมานี่ค่ะ ในราคา 18 ยูโร 85 สตางค์เด้อจ้ะเด้อ ก็ประมาณอยู่ที่ 600 บาทบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ราคา 600 บาทได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ได้จักถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก <laughs> เจ็ด ได้เจ็ดอย่างเด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเฮาก็สิกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ ขนของขึ้นรถแล้วกลับบ้านนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าสามีถ่าอยู่บ้านถ่ารอของอยู่ค่ะ เพราะเพิ่นใช้มาซื้อของ แต่ว่าแวะร้านผลไม้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ มาซื้อของให้เพิ่นนะจ๊ะเนาะ ซื้อของเคียงพิซซ่าให้เพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นเตรียมของอยู่บ้านค่ะ ให้ขนของขึ้นรถแล้วก็พากลับบ้านเด้อจ้ะเด้อ ซื้อหยัง ซื้อแอ๊ปเปิ้ลให้พ่อบ้าน บ้านจ้ะเนาะ กลับบ้านเรา อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ นี่จ้ะ ร้านผลไม้ที่มาซื้อเด้อจ้ะเด้อ นี่รถข่อยกลับบ้านก่อน นี่ กลับบ้านแล้ว พ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้าเด้อ